สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลา โอลันลาลันลาลันลา สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูวอฟเจอกับคุณครูวอฟอีกแล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์ เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกสนานกับเทศกาลปีใหม่มาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูวอฟนะคะ ก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆ เหมือนเช่นทุกครั้งนะคะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่า วันนี้คุณครูวอฟมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำกันบ้าง รับรองกิจกรรมของครูวอฟวันนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ อยากทราบแล้วหรือยังคะว่าวันนี้คุณครูวอฟจะพาเด็กๆมาทำอะไร บอกใบ้นิดนึงนะคะ วันนี้คุณครูวอฟนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้กิจกรรมวงกลม แต่เรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเด็กๆนะคะ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆต้องมาท่องคำคล้องจอง พร้อมๆกันกับครูวอฟเลยนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาท่องคำคล้องจอง พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน ดวงจันทร์ขึ้นตอนกลางคืน ดวงดาวนับพันนับหมื่น ขึ้นตอนกลางคืน เป็นเพื่อนดวงจันทร์ อีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆ ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน ดวงจันทร์ขึ้นตอนกลางคืน ดวงดาวนับพันนับหมื่น ขึ้นตอนกลางคืน เป็นเพื่อนดวงจันทร์ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ คำคล้องจองของคุณครูวอฟเด็กๆท่องตามทันไหมคะ อ๋อ น้องกอเรียบอกว่าทัน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ งั้นคุณครูวอฟนะคะ ขอถามคำถามในคำคล้องจองเลยนะคะ เอ๊ะ คุณครูวอฟอยากรู้จังเลยว่าอะไรนะคะ ที่ขึ้นตอนกลางวัน อะไรนะลูก อะไรนะคะอาโปอาโปบอกคุณครูว่าดวงอาทิตย์เก่งมากเลยค่ะ กดไลค์ให้เลยค่ะ แต่ ครูว่าอยากรู้อีกแล้วนะคะ เอ๊ะดวงจันทร์เนี่ย เขาขึ้นตอนไหนคะเด็กๆ อะไรนะคะลูก อ๋อ ดวงจันทร์ขึ้นตอนกลางคืน เก่งมากเลยค่ะ แต่เอ๊ะ คุณครูว่าอยากทราบจังเลยว่า อะไรนะคะที่ขึ้นเป็นเพื่อนดวงจันทร์เยอะแยะไปหมดเลย อะไรนะ อุ้ยน้องเรอาสุดยอดเลยค่ะ น้องเรอาบอกคุณครูว่าดวงดาวขึ้นเป็นเพื่อนดวงจันทร์ใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้กับคุณครูท่านอื่นไปแล้วใช่ไหมคะว่าบนท้องฟ้านั้นมีอะไรนะคะ เก่งค่ะมีดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ แล้วก็ดวงดาวใช่ไหมคะงั้นดีเลยค่ะวันนี้คุณครูว่าจะพาเด็กๆไปดึง ดวงจันทร์และดวงดาวโดยการประดิษฐ์โมบายดีไหมคะ โอ้ดีใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำโมบายกันนะคะว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เด็กๆคะเด็กๆพร้อมที่จะดูอุปกรณ์ในการทำโมบายดวงจันทร์และดวงดาวหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะอย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้นะคะกระดาษ A4 สีเทียน กรรไกร กาวหรือสกอตเทปใส อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเด็กๆเชือกค่ะเชือกหรือไหมพรมก็ได้นะคะเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเด็กๆคะเด็กๆเตรียม A4 กระดาษ A4 เสร็จแล้วใช่ไหมคะให้เด็กๆวาดรูปดวงจันทร์เลยแบบคุณครูวอบเลยนะคะแต่เอ๊ะเด็กๆคะเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าบนท้องฟ้าของเราเนี่ยดวงจันทร์มีสีอะไรนะคะ แต่คุณครูว่าว่ามองเห็นดวงจันทร์ตอนกลางคืนเป็นสีเหลืองนะคะครูวอบว่าก็จะใช้สีเหลืองแต่ถ้าเด็กๆอยากได้สีอะไรตามความคิดของเด็กๆเลยนะคะเอ๊ะครูวอบก็จะระบายสีแล้วนะคะเด็กๆเราจะเริ่มจากทางไหนก่อนดีคะข้างบนหรือข้างล่างดวงจันทร์หรือข้างๆดีคะ ไม่จำกัดเลยค่ะเด็กๆอยากระบายสีตรงไหนก่อนได้เลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะใช้กระดาษรองด้วยนะคะครูว่าใช้กระดาษรองด้วย เดี๋ยวสีจะไม่เนียนไม่สวยนะคะเด็กๆจับสีเลยนี่ เด็กๆคะดวงจันทร์ของคุณครูวอบเสร็จแล้วสวยใช่ไหมคะแต่เอ๊ะ บนท้องฟ้ามีดวงจันทร์แล้วยังมีอะไรอีกนะ มีเด็กคนไหนบอกคุณครูวอบได้บ้างคะ อะไรนะคะน้องโรมา อ๋อน้องโรมาบอกว่ามีดวงดาวใช่ไหมคะถูกต้องเลยค่ะเด็กๆวาดดวงดาวด้วยนะคะคุณครูวอบอะวาดดวงดาวเสร็จแล้วเป็นไงคะดวงดาวของคุณครูวอบสวยใช่ไหมคะจะสวยกว่านี้ต้องทำไมคะเด็กๆเก่งอีกแล้วระบายสีเอ๊ะดวงดาวมีสีอะไรนะ ครูวอบเอาสีส้มละกัน เด็กๆก็ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ คุณครูวอบไม่ว่าเลยค่ะ เพราะครูวอบใจดี ระบายสีก่อนนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ดวงจันทร์และดวงดาวของคุณครูวอบระบายสีเสร็จแล้ว สวยใช่ไหมล่ะคะ ขั้นตอนต่อไป เด็กๆลองทายสิคะว่าครูวอบจะทำอะไรต่อไป เก่งจังเลย ใช้กรรไกรตัด แต่ขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถตัดเองได้นะคะ แต่เวลาตัดต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ มันจะอันตรายไงคะเด็กๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดดวงจันทร์กันนะคะ เด็กๆ คะ คุณครูวอบว่า ตัดดวงจันทร์และดวงดาวเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะมาทำเชือกแขวนอะไรนะคะ แขวนดาวค่ะ เด็กคะครูวอบใช้สกอตเทปแล้วกันนะคะ นี่ให้เด็กๆวางลงไปแบบนี้เลยนะคะ ใช้สกอตเทปใส่ตรงนี้เด็กๆค่อยๆดึงนะคะ นี่ ถ้าเด็กๆมีกาวเด็กๆสามารถใช้กาวก็ได้นะคะ นี่เป็นไงคะ ห้อยดวงจันทร์ของคุณครูวอบนี่ครูวอบก็จะติดดาวลงไปบนนี้นะคะ สีอะไรดีคะดวงดาวสีเขียวแล้วกันเนาะ ครูวอบก็จะ วางแบบนี้นะคะเด็กๆ ขั้นตอนนี้เด็กๆก็ทำเองได้ครูวอบรู้ว่าเด็กๆอ่ะเก่งอยู่แล้ว เป็นพี่อ.2แล้วเนาะเก่ง นี่เป็นยังไงคะเด็กๆ สวยใช่ไหมคะ คันนี้ถึงข้างล่างแล้วนะคะ เราจะร้อยเชือก ติดเชือกข้างบนและก็ข้างล่างนะคะเด็กๆครูก็จะคว่ำไป ติดไปเลยนะคะ ระบายสีกันสองด้านนะคะเด็กๆถ้าด้านเดียวเดี๋ยวไม่สวย ครูก็ติดไปเล ย แล้วก็ติดดวงดาวสีอะไรดีนะคะสีส้มใช่ไหมคะ แบบนี้เลย เด็กๆได้แบบคุณครูวอบไหมคะ แล้วก็สีเหลืองตามด้วยสีเหลืองใช่ไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆโมบายดวงจันทร์ดวงดาวของคุณครูวอบเสร็จแล้วสวยใช่ไหมคะแต่เอ๊ะคุณครูวอบว่าอยากจะเห็นดวงดาวดวงจันทร์หรือโมบายของเด็กๆให้เด็กๆนะคะออกแบบโมบาย ตามความคิดของเด็กๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของเด็กๆกับของครูวอบใครจะสวยกว่ากันโอ้แล้วอย่าลืมส่งการบ้านครูวอบด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปแขวนโมบายกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคะแขวนตรงไหนดีคะโมบายดวงดาวของเราเนี่ยเด็กๆแขวนตรงไหนดีอ๋อก็แขวนตรงหน้าต่างสิคะเจอหน้าต่างพอดีเลยครูวอบแขวนตรงนี้นะคะเด็กๆเด็กๆช่วยครูวอบดูด้วยนะคะสวยไหมดวงจันทร์ของครูวอบอะ โอ้ยสวยจริงๆด้วยค่ะเด็กๆเป็นยังไงคะดวงจันทร์และดวงดาวของคุณครูวอบสวยใช่ไหมคะแล้วคืนนี้อย่าลืมไปดูดวงจันทร์และดวงดาวบนฟ้านะคะวันนี้คุณครูวอบนะคะ จะต้องรีบไปนอนเผื่อฝันว่าจะได้หากิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆได้ทำนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย